กับ ท่าน พี่น้องที่เคารพกับ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่หกเนาะ เลขวันที่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นงวด ล่องงวดสุดท้ายครับ เออเมื่อวันที่สามสิบก็สิเป็น งวดสุดท้ายของปี หกสามเนาะ ครับจากนี่ก็สิบอกพี่บอกน้องว่า มันสิมีตัวใดสำหรับงวดที่แล้ว วันที่หนึ่งธันวาครับ ได้ไป เนาะเนาะเนาะอืมก็สำบายสุผู้สุคนครับได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับในจำนวนที่ผู้ขาบอกสิบหกโต นะครับถือทั้งบนทั้งล่างนะครับบัดนี้ ก็สิบอกพี่น้องอีกคือเก่าครับ อ่าหลักสิบ อ่ามันมีอยู่ สี่โตหลักหน่วยกะสี่โตคือกันใส่กันแล้วสี่ สี่ สิบหกมีสิบหกโต กะเสท่าน อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่อว่าสิเป็นแนวทางในการ เอาไป ซื้อนะครับหวยซื้อเลขเพื่อสิได้ เงินค่าขนมข้าวต้มค่า เที่ยวนะครับค่าของขวัญให้ลูกให้หลานนะครับค่าเหล้าค่าเบียร์เออเอาไปเลย นะครับวันที่สิบหกนี่ก็มีศูนย์หนึ่งสองหก นะครับอันนี้คือหลักสิบเด้อ หลักหน่วยนั่นมีอยู่สี่ห้าเจ็ดแปด ครับ ซับใส่กันแล้วก็ได้ สิบหกโตครับ ทั้งบนทั้งล่างอยู่น้ำกันเลย นะครับอืมให้เอาไปซื้อไปใส่ บอกกันหน่อยๆซ้ำนี่ครับสำหรับ ผู้ที่เอาไป เป็นแนวทางนะครับวิจารณญาณ บอกทุกงวดทุกเที่ยวกับสิบ่ใครพลาดครับ ต่อไปวันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่งวันที่สิบหกมกรานะครับก็สิเป็น งวดแรกของปีสี่ปีหกสี่ นะครับแล้วก็สิมี อ่าเป็น อ่าเป็นเป็นเป็นตำราเลยนะครับอ่าเฮ็ดเป็นเล่มเลย เฮ็ดเป็นเล่มเป็นตำราพิมพ์ออกมาแล้วก็สิให้พี่น้องเอาไปเปิด แต่ละเดือนแต่ละ อ่างวดนั่นออกตัวใดแท่งกันสนุกสนุกไปเลยครับปีสี่อ่าปีหกสี่นี่เนาะครับ อ่าจำได้เดี๋ยวบ่ครับ อ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองหก นะครับหลักสิบเด้อ แล้วก็ สี่ห้าเจ็ดแปดอันนี้หลักหน่วยครับแล้วเลขดับก็คือ สามกับเก้าครับอ้าวขอให้พี่น้องโชคดีครับแล้วกับพ้อกันใหม่ นะครับวันที่สามสิบอีกเทื่อหนึ่งเด้อวันที่สิบหกนี่นะครับสิบหก เอ่อธันวาคมนี้สี่โตนะครับสิบหกคูนะครับเอาไป อ่าใส่ไปรวยครับ คลิปนี้สำบายดีครับ